จ้าสวัสดีค่ะแม่แม่ FC ค่ะ ตอนนี้ต้นสับปะรดก็มาถึงบ้านน้องถุงทองแล้วนะคะ ขอบคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีใจบุญนะคะ ที่ให้คะแนนน้องถุงทองพี่ทองค่ะ และคุณยายสมนึก พอดีคุณย่าเสียนะคะ ไม่ได้ไป ไม่มีเวลาไปหา
เอามันมาที่นั้น
ต้นกล้วยต้นสับปะรดย่าค่ะ
สวัสดีครับเร็วนะครับขอบคุณครับ
ครับผมเร็ว
ขอบคุณครับเร็วสวัสดีครับเร็วครับสวยแล้วสวย สวยครับ
ตอนนี้เรามางานขาวดำนะคะแม่แม่ค่ะ
ครับผมสวย ครับผม ขอบพระคุณครับแม่แม่ FC นะครับผม ที่ เมตตาน้องถุงทองนะครับผม ขอบคุณครับ
พี่ทองคำกับแม่มะนาวกับคุณยายสมนึก เรามีกันทั้งหมด4 เชือกนะคะแม่แม่ค่ะ
โอ้
พอดีคุณย่าเสียนะคะเลยไม่มีเวลาหา ย่าให้น้องนะคะแม่
เด็กๆดีใจกันใหญ่เลย
ดีใจใหญ่เลยมะนาวขอสาวขอบคุณค่ะแล้วค่ะสวย ค่ะ
สวัสดีครับแล้ว
ทองคำขอบคุณครับ ครับผม คำ <laughs>
สวัสดีครับ เยี่ยมมาเลย เยี่ยม เยี่ยมมาเยี่ยม เอาเยี่ยม
พี่ทองคำดีใจใหญ่เลย เด็กๆดีใจใหญ่เลย ได้กินสับปะรดเนาะสับปะรดมาจากชัยภูมินะคะแม่แม่ค่ะ มีแต่ต้นสวยๆใหญ่ๆ ถุงทอง ข้าวกำลังออกรวงค่ะแม่ สับปะรดก็มาถึงแล้ว สับปะรด1 คันรถ 3,800 คะแนนค่ะแม่แม่ค่ะ ขอบคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีใจบุญนะคะ ที่เมตตาครอบครัวของเรานะคะ
ก่อนแน่เอาครับพอแล้ว
ครับผมเร็ว
สวยมาเลย
เสียงหวานเลย
ทองคำมา ทองคำมา เนี่ยนี่มา
<laughs> แย่งเลย เด็กหน่อยแย่งเลย
ดีแต่เนาะ
<laughs>
มีทองคำมาที่นี่
อร่อยมากเลย เด็กๆบอกว่าอร่อยมากเลย อู้อู้ นานๆจะได้กินต้นสับปะรดทีเนาะ เพราะเราก็ไม่ค่อยมีคะแนนเท่าไหร่นะคะแม่ๆค่ะ โอ้คุณพี่ทองคำ
ครับแล้วครับ
โอ้ว่างต้นกล้วยเลย
ครับแล้ว
<laughs> ครับผมแล้วทองคำ โอ้คน โอ้หอบไปเสี่ยงแล้วพุ่น พี่ทองคำ
คำงายาว
รูปหล่อ
มันน่ากินดีเถอะ
แม่มะนาวหมดแล้ว โอ้ยกินเจงแท้มะนาว เดี๋ยวคุณยายจะไลฟ์สดวันชาวพนกิจคุณย่านะคะแม่ๆค่ะ ชาวพนกิจก็วันที่18
การตั้งว่าพยางหลายสองสลิงสามสลิงนั่นเลย
ตุลานะคะแม่ๆค่ะ
ตอนยุ่นขักเลย
18 ตุลาเป็นวันชาปนกิจ คุณแม่บุญบุญอิ่มนะคะแม่ เราก็ หา คะแนนค่าต้นสับปะรดไว้ให้น้องๆนะคะ เพราะเราก็มีกันอยู่4 เชือก แต่คุณยายสมนึกจะผูกไว้ที่บ้านนะคะ ที่ในหมู่บ้าน สับปะรดสวยมากเลย สับปะรดชัยภูมิ เหมือนรถคันเก่าที่เคยเอามา ส่งตอนควรวิทย์เนาะ ตอนควรวิทย์เสียเนาะ รถคันนี้เหมือนกันนะ ก่อนคุณยาย คุณย่าจะเสียเนาะ คุณย่าบอกว่า ฝันเห็นคนวิทย์เนาะ ถามว่าวิทย์เอ้ย บ้านเองอยู่ไหน มารับย่าเหรอ โอ้ย ควรวิทย์เสียวันที่21นะคะ แต่คุณย่าเสียวันที่12เพื่อ จะมีบุญวาสนาได้ มีอะไรนะ ถูกหวย กับควรวิทย์กับคุณย่านะคะ แม่ๆค่ะ เลขฝาโลงก็944นะคะ แม่ๆค่ะ คุณย่าได้90 ปี โอ้กินหมดอีกแล้วนั่นนั่นนั่นเอาต้นนั้น ดู3ต้นกินแป๊บเดียวเลยเด็กน้อยนี่
เด็กน้อยบ่ค่อยได้กิน บ่ค่อยได้กินเด้
<laughs> อร่อยไหมครับขอบคุณครับแล้ว
เด็กน้อยกินเอง
ขอบคุณครับแม่แม่ก่อนลูกขอบคุณครับ จัดงานวันเกิดให้วันที่8 ตุลานะคะแม่ค่ะ โอ้ อร่อยไหมครับ <laughs> ยาวใส่ยาวใส่เลย หนุนแม่มะนาวก็กินหมดแล้วหนุน คุณตาให้รอบสองแล้วนะ
ครับท่านผมเสียครับ
พี่ทองคำแห้งคัก เราไปใส่ขาไว้เลย แซ่บบ่
ขับรถจะสวย
สับปะรดสว
สวยแล้วฝนไม่ตกช่วงนี้
ยๆ <laughs>
ฝนไม่ตกช่วงนี้เขาให้ง่ายอยู่เนาะ ตกมาตั้งใจคุ้ม
น้องถุงทองขอขอบพระคุณแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ สำหรับคลิปนี้น้องถุงทองฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพายถุงทองด้วยนะคะสำหรับสับปะรดแม่แม่ FC ที่ได้คะแนนให้น้องถุงทองน้องถุงทองขอขอบพระคุณมากนะคะ ขอให้คุณ บุญรักษาเทวดาคุ้มครองนะคะปกปักรักษา เดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัยเงินไหลกองทองไหลมาเงินทองไหลมาเทมา ทำสิ่งไหนก็ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกอย่างทุกประการนะคะขอขอบพระคุณมากค่ะสาธุบุญกับแม่ๆด้วยนะคะสวัสดีค่ะ